ขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสองท่านนะครับถ่ายรูปนะครับบนเวทีนั่นเองนะฮะ โอเคครับ สวยไหมทุกคน ดีไหมดีไหม ถ้าดีขอเสียงกรี๊ดหน่อยได้ไหมฮะ บอกเลยนะ บอกนะคืนนี้ทุกคนต้องนอนหลังตรงนะฮะตะแคงไม่ได้เลยความสุขไหลออกทางหูนะฮะดีมากจริงเนาะดีมากจริงเนาะอ๋อเนาะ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  โอเคสมิธซ้อมยังอ๋อ งานภาพขยับยังโอเคฮะภาพขยับนะวิดีโอนะฮะ โอเค three เอา mini heart นะ mini heart ทุกคนอย่าลืมโพสต์ลงสื่อโซเชียลมีเดียนะแฮชแท็กด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับ โอเคอ่ะ